เออแค่เพื่อฉันจัดการมันแทนแกเอง วันนี้ก็เหนื่อยหน่อยนะเป็นวันที่รอยยิ้มนั้นแทบเลือนหายเพราะตัวเองจะถึงที่สุด พยายามได้ดีเลยนี่ไม่ได้ไม่พอแค่ว่ายังไงนะคิดแบบนี้เดี๋ยวก็ได้ตายหรอก อีกตัวตนได้ถือกำเนิดเพื่อคอยประรับทุกอย่าง แม้ตัวของแกไม่ได้ปรารถนาแต่ก็ไม่อาจลบเลือนตัวฉันมีเพียงแค่เราสองคนคงโล่งใจขึ้นงั้นสิตัวฉันนั้นจะปกป้องแก ทุกอย่างล้วนก็เป็นแค่ฝันเท่านั้น แล้วจะไม่อภัยให้ผมงั้นหรอที่ว่าไอ้จอมโกหกนั่นนะ คนร้ายทำไมถึงเป็นผมได้ล่ะเน่ทั้งทั้งที่ก็ช่วยไว้แล้วแท้ๆแล้วทำไมแกถึงยังได้ร้องไห้ล่ะมาเพิ่งพูดว่ากูนี้ซะเสียเอาและจงลุกขึ้นมาสรรเสริญแบบนั้นเลยดี วันนี้ก็เหนื่อยหน่อยนะเป็นวันที่รอยยิ้มนั้นแทบเลือนหายเอาแต่บังคับตัวเองเดี๋ยวตัวแกก็คงได้พังแต่ถ้าจะยังคงคิดฝืนต่อไปการให้มันสมดุลก็เป็นหน้าที่ของฉันตัวนายคนนี้อีกคน จะคอยไปรับทุกอย่าง
อ๋อฮัลโหลครับแม่ไม่ได้คุยกันนานเลยนะ อืมบางวันมันก็ลำบากนิดหน่อยแต่ว่าผมสบายดีไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ แล้วทางนั้นล่ะเป็นยังไงบ้างไว้ถ้าว่างผมจะกลับไปเยี่ยมนะ
ไม่แม้แต่จะเข้าใจ เรามาที่แห่งนี้เพราะเหตุผลใดที่ว่าไอ้จอมโกหกนั่นนะคนร้ายทำไมถึงเป็นผมไปได้ล่ะ ทุกอย่างล้วนก็เป็นแค่ฝันเท่านั้นช่วยอภัยให้ผมกันจะได้ไหมตัวของผมผู้ซื่อตรงนี้ไงเอาและเกินความเสียใจเข้าไปเนี่ยทั้งทั้งที่แค่อยากช่วยแกแท้ๆทำไมมันถึงกลายเป็นแบบนี้ล่ะมาเพิ่งพูดกับกูนี้ซะเสียเอาและจงลุกขึ้นมาสรรเสริญแต่ถึงงั้นก็เจอ
ไม่เห็นทำได้เลย
มันช่วยไม่ได้ที่เราสอ
ต้องฝืนทนเรื่อยไป
ง ทั้งทั้งที่พยายามไปตามกฎหมาย
ทำไมทำไม
ถ้าหากว่าตัวของเราไม่ได้เกิดมา
ทำไมทำไม
ผมขอโทษนะ